แสงแดดยามบ่ายส่องลอดรั้วโรงเรียนมัธยมปลาย นักเรียนต่างทยอยเดินออกจากประตู บางคนมีพ่อแม่มารับด้วยรถยนต์หรู บางคนปั่นจักรยานกลับบ้านพร้อมเสียงหัวเราะสนุกสนาน ท่ามกลางบรรยากาศนั้น มีหญิงตาบอดวัยกลางคนคนหนึ่ง ยืนอยู่เงียบๆใต้ต้นประดู่ เธอถือไม้เท้าสีขาวไว้แน่น มืออีกข้างกางร่มบังแดดอย่างระมัดระวัง ทุกวันเธอจะมายืนตรงจุดนี้เพื่อรอลูกสาวเพียงคนเดียว นิดา นักเรียนหญิงม.ปลายที่เรียนเก่งและมีเพื่อนมากมาย แต่วันนี้นิดาเดินออกมาพร้อมเพื่อนกลุ่มใหญ่ เธอเห็นแม่จากระยะไกล ใจเต้นแรงอย่างไม่ใช่เพราะดีใจ แต่เพราะความอาย เธอแกล้งหัวเราะเสียงดังกับเพื่อนๆ แล้วเดินอ้อมออกอีกทาง โดยไม่แม้แต่จะหันมองแม่ แม่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นอยู่นาน พอเห็นว่าไม่มีใครมาหา เธอก็พยายามยิ้มบางๆ แล้วหันหลังเดินกลับบ้านช้าๆ ไม้เท้าตีพื้นดัง ตึก ตึก เสียงนั้นสะท้อนอยู่ในหัวใจที่เงียบเหงา เมื่อกลับถึงบ้าน นิดารีบวิ่งเข้ามา แม่ยิ้มออกและถามเสียงอ่อนโยน ลูกจ๋า ทำไมวันนี้ไม่เดินมาหาแม่ที่โรงเรียนล่ะ คำถามธรรมดาแต่กลับกลายเป็นดาบที่ทิ่มใจนิดา เธอเมิน ไม่ตอบ แล้วเดินเข้าห้อง แม่เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนเอ่ยเสียงเข้มขึ้น ทำไมลูกไม่ตอบแม่ แม่ถามอยู่ได้ยินไหม นิดาเริ่มหงุดหงิด ตอบเสียงแข็ง ก็เพราะหนูไม่อยากให้เพื่อนเห็นแม่แบบนี้ไง หนูอาย เพื่อนทุกคนมีพ่อแม่ปกติ มีแต่หนูที่ต้องมีแม่ตาบอด คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจแม่ น้ำตาร่วงทันที แต่ยังพยายามกลั้น ลูก แม่อาจจะมองไม่เห็น แต่หัวใจแม่มีแต่ลูกนะ ไม่ต้องพูดแล้ว นิดาตะโกน ก่อนผลักแม่จนล้มลงบนพื้น เสียงไม้เท้ากระแทกพื้นดังสนั่น เธอนั่งตัวสั่น น้ำตาเอ่อริน มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกที่กำลังแทรกเข้ามาในหัวใจ นิดารีบวิ่งออกจากบ้าน ทิ้งแม่ให้นั่งร้องไห้อยู่เพียงลำพัง เวลาผ่านไปจนดึก เสียงฝนกระหน่ำลงมาอย่างไม่ปราณี ฟ้าผ่าครืนครืน แม่ยังนั่งรออยู่หน้าบ้าน ใจเต็มไปด้วยความห่วง นิดา ลูกอยู่ที่ไหน เธอกระซิบกับสายฝน ความกลัวเริ่มก่อตัวขึ้น เธอหยิบร่มกับไม้เท้าออกไปตามหา แม้จะมองไม่เห็น แต่ก็อาศัยเพียงความรักนำทาง ด้านนิดา เธอกำลังหัวเราะสนุกสนานกับเพื่อนๆในร้านเกมและร้านขนม ราวกับโลกภายนอกไม่มีใครที่รอคอยเธอ แต่แล้วพอหันไปมองนาฬิกา ความรู้สึกผิดเริ่มแล่นเข้ามา เธอนึกถึงคำพูดของแม่ก่อนจากบ้าน เสียงสะอื้น และภาพแม่ที่ล้มลง ใจเธอสั่นสะท้าน รีบวิ่งกลับบ้านทันที แต่เมื่อเปิดประตูเข้าไป กลับไม่เจอแม่ โต๊ะไม้ที่แม่ชอบนั่งว่างเปล่า มีเพียงกล่องเทปเก่าๆหล่นกระจัดกระจายอยู่บนพื้น นิดาหยิบเทปขึ้นมาใส่เครื่องเล่น เสียงที่ดังขึ้นไม่ใช่เพลง แต่เป็นเสียงบันทึกเก่า วันนี้นิดาอายุ 6 ขวบ ร้องเพลงให้แม่ฟังเก่งมากเลยนะ เสียงของแม่หัวเราะเบาๆ ตามด้วยเสียงเด็กหญิงเล็กๆ ร้องเพลงเพี้ยนๆ แต่เต็มไปด้วยความสดใส อีกม้วนหนึ่ง นิดา ลูกเดินครั้งแรกแล้วนะ แม่ดีใจที่สุด อีกม้วนหนึ่ง แม่รักนิดานะ ไม่ว่าลูกจะโตแค่ไหน แม่ก็ยังรักเหมือนเดิม เสียงเหล่านั้นดังขึ้นทีละตอน เหมือนย้อนเวลากลับไปวันวาน หัวใจนิดาพังทลายลงทันที น้ำตาไหลพราก แม่ หนูผิดไปแล้ว เธอกัดฟันสะอื้น นิดารีบคว้าร่มและวิ่งออกไปตามหาแม่ ท่ามกลางฝน เธอวิ่งไปตามถนนสายเปียกชื้น มองซ้ายขวาอย่างกระวนกระวาย จนในที่สุด เธอเห็นร่างของแม่กำลังเดินช้าๆ ร่างกายสั่นสะท้าน เปียกปอนไปทั้งตัว แม่ เสียงร้องของนิดาดังก้อง เธอวิ่งเข้าไปกางร่มให้แม่ โผล่เข้ากอดแน่น น้ำตาไหลอาบแก้มทั้งสองข้าง แม่ หนูขอโทษ หนูไม่ควรทำแบบนั้น หนูสัญญาจะไม่อายแม่อีกแล้ว หนูจะดูแลแม่เอง แม่ยืนนิ่ง น้ำตาไหลพรากอย่างไม่รู้ตัว มือสั่นๆ ค่อยๆ โอบลูกกลับ ลูก แม่ไม่โกรธหรอก แค่ขอให้ลูกอยู่กับแม่ก็พอ ทั้งสองกอดกันท่ามกลางสายฝน เสียงสะอื้นและเสียงหัวใจเต้นประสานกัน ก่อนที่นิดาจะค่อยๆ พาแม่กลับบ้าน เรื่องนี้สะท้อนว่า ความรักของแม่คือแสงสว่าง แม้แม่จะมองไม่เห็น แต่หัวใจแม่กลับมองเห็นทุกอย่างที่เป็นลูกเสมอ และเราทุกคนควรเห็นคุณค่าของพ่อแม่ ก่อนวันที่สายเกินไป